จากงานวิจัยนะคะค้นพบว่านะคะสิ่งที่ผู้หญิงไทยกลัวกันมากที่สุดนะคะก็คือความดำค่ะ อันเนี้ยเป็นสาเหตุให้ว่าทำไมนะคะ whitening ถึงขายดีมากเลยนะคะในประเทศไทย เนื่องจากตัวเราอ่ะเป็นสาวเอเชียนะคะเราจะมีสีผิวค่ะขาวเหลืองในขณะที่ฝรั่งค่ะเขามีสีผิวขาวชมพู เราก็เลยมาเปรียบเทียบกับตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าเราดำค่ะ ซึ่งปุ้ยก็อารมณ์นั้นเลยนะคะ แต่ของปุ้ยเนี่ยปุ้ยไม่ได้เอาตัวเองไปเทียบกับฝรั่งแต่ปุ้ยเทียบกับพี่น้องในบ้านหรือว่าเพื่อนๆปุ้ยเนื่องจากปุ้ยเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ฉะนั้นนะคนรอบตัวส่วนมากเขาจะขาวกันนะคะแล้วก็จะออกขาวชมพู เวลาเราเห็นเขาปุ๊บเราจะแอบไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวเราเองว่าเฮ้ยทำไมเราดำค่ะ ฉะนั้นปุ้ยก็เหมือนกันเป็นอีกหนึ่งคนที่มองหา whitening มาตลอดเวลาตอนที่ตัวเองเด็กๆค่ะ ก็จะหาสารพัดอย่างที่ทำให้หน้าเราขาว ตัวเราขาวขึ้นนะคะ แต่มาตอนนี้ค่ะเราอายุ สี่สิบ กว่าเข้าไปแล้วนะคะ ปุ้ย สี่สิบเก้า นะคะ ความรู้สึกของความขาวเริ่มกลัวน้อยลงค่ะ แต่มันเริ่มกลัวความแก่มากยิ่งขึ้นค่ะ เราก็เลยเริ่มมองหาครีมหรือเครื่องสำอางอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของริ้วรอยด้วย ทีนี้เรียกว่าตอนนี้เรามีสองปัญหาภายในหนึ่งคนแล้วนะคะ ก็คือกลัวดำด้วยกลัวแก่ด้วยค่ะ ตอนนี้ปุ๊กก็เลยไปหานะคะ หาวิธี เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ จะหาอะไรทานดี จะหาอะไรทาดีแล้ว มันสามารถที่จะช่วยเราได้สองเรื่องภายในเวลาเดียวกันค่ะ นั่นคือไม่แก่ด้วย ไม่ดำด้วยค่ะ นะคะ วันนี้ค่ะปุ้ยได้เคล็ดลับมาแล้วค่ะ ปุ้ยมีห้าอาหารนะคะ ที่เราทานแล้วไม่แก่แล้วก็ไม่ดำด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ PUI Forty Up Channel นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะ เพื่อนเก่าชอบกดไลค์นะคะ ส่งต่อกดแชร์ค่ะ ห้าอาหารค่ะที่ทานแล้วผิวนะคะ กระจ่างใสนะคะ แล้วยังไร้ริ้วรอยอีกด้วยค่ะ อาหารชนิดแรกนะคะ ที่ปุ้ยอยากแนะนำนะคะ นั่นก็คือทับทิมค่ะ ทับทิมนะคะ ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ เนื่องจากเขามีรวบรวมสารต้านอนุมูลอิสระมาไว้ในตัวเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราทานไปนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเรานะคะ ดูเปล่งปลั่งค่ะ ขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็อ่อนเยาว์ลงค่ะ ในน้ำทับทิมนะคะ จะพบสารนะคะในกลุ่มไพลิฟีนอลค่ะ ซึ่งถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ สูงมากกว่าตัวไวน์แดงนะคะ แล้วก็ชาเขียวถึง สาม เท่าเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังสูงกว่าตัวองุ่นม่วงนะคะ แล้วก็บลูเบอรี่อีกด้วยค่ะ น้ำทับทิมนะคะยังช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของสิวฮอร์โมนอีกด้วยค่ะ เนื่องจากนะคะเขาจะไปช่วยปรับสมดุลในร่างกายค่ะ แล้วทำให้ระบบเลือดของเราหมุนเวียนได้ดีค่ะ ฉะนั้นสิวที่เกิดจากฮอร์โมนของคุณจะค่อยๆลดลงค่ะ ทำให้ผิวพรรณของคุณเปล่งปลั่งนะคะ กระจ่างใสอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวน้ำทับทิมค่ะยังช่วยคุณรักษาและก็ดูแลผิวที่แห้งกร้านค่ะมีริ้วรอยนะคะแล้วก็ไม่เกรียมจากการโดนแดดค่ะ เวลาที่คุณไปเที่ยวทะเลนะคะ หรือออกแดดแรงๆผิวไหม้ค่ะ เนื่องจากน้ำทับทิมนะคะ เขาจะไปช่วยยืดอายุเซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นคอลลาเจนกับอีลาสตินค่ะ ให้มีอายุที่ยาวมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ใบหน้าของคุณนะคะ ก็จะอ่อนเยาว์ค่ะ หรือเรียกว่าแก่ช้าลงนะคะ ริ้วรอยตื้นขึ้นนะคะ มีความกระจ่างใสเนียนเรียบมากยิ่งขึ้นค่ะสองนะคะ คอลลาเจนจากปลาค่ะ คอลลาเจนนะคะ ถือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากเลยค่ะ เนื่องจาก หนึ่งในสามนะคะ ของโปรตีนในร่างกายเราอะค่ะ คือคอลลาเจนทั้งหมดเลยค่ะ น้ำหนัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของโปรตีนนะคะ หรือผิวหนังของเราอะค่ะ ถือว่าเป็นคอลลาเจนล้วนๆเลยค่ะโดยปกตินะคะ เวลาที่เราทานปลาค่ะ หรือว่าคอลลาเจนทั่วไปค่ะ ร่างกายของเราอะค่ะ จะได้รับโปรตีนขนาดใหญ่เข้าไปในร่างกายค่ะ ไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะ เราจะต้องไปผ่านขบวนการย่อยสลายเป็นกรดอะมิโนซะก่อน จึงจะสามารถดูดซึมเข้าไปใช้งานได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากเราอยากที่จะทานโปรตีนที่ทานปุ๊บ ร่างกายนำไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะ เราจะต้องเลือกทานเป็น Hydrolyzed Fish Collagen นะคะ เป็นคอลลาเจนค่ะ ที่สารสกัดจากปลาค่ะ แล้วก็ผ่านกระบวนการนะคะ แยกกรดอะมิโนออกจากโปรตีนค่ะ ทำให้ตัวของเขามีโมเลกุลขนาดเล็กมากค่ะ พอเรากินไปปุ๊บนะคะ ร่างกายเราก็สามารถดูดซึมไปใช้งานได้ทันทีค่ะ ก็จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีมากยิ่งกว่าค่ะแต่สิ่งที่น่าสนใจมากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของตัว Hydrolyzed Fish Collagen นะคะ นั่นก็คือเมื่อเราทานเขาเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาเปลี่ยนคุณสมบัติของตัวเองเป็นกรดอะมิโนอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากค่ะ นั่นคือตัว L-Carnitine ค่ะ ซึ่งพอเราทานตัวของ Hydrolyzed Fish Collagen เข้าไปเรื่อยๆบ่อยๆแล้วเนี่ย ตัว L-Carnitine เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเหมาะอย่างมากเลยนะคะ สำหรับคนวัย สี่สิบ บวกอย่างพวกเราค่ะ เนื่องจากระบบการเผาผลาญของเราเสื่อมค่ะ ทำให้เรากินน้อยและก็อ้วนง่ายค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สำหรับคนที่ทาน Hydrolyzed Fish Collagen เป็นประจำนะคะ ริ้วรอยต่างๆของคุณก็จะค่อยๆลดลงด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยรอบดวงตานะคะ ข้างแก้มค่ะ หรือคนที่เป็นแผลเป็นจากหลุมสิวนะคะ ในอดีตค่ะ ก็จะค่อยๆตื้นลงค่ะ รูขุมขนที่กว้างกว้างนะคะ ก็จะเล็กและแคบลงค่ะ ที่สำคัญนะคะ ข้อเข่าของคุณนะคะ ก็จะไม่ปวดค่ะ แข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็เส้นผมของคุณนะคะ จะหนานะคะ หลุดร่วงน้อยลง แล้วก็ไม่บางค่ะ สามนะคะ สารสกัดจากถั่วเหลืองค่ะ โดยเฉพาะเต้าหู้นะคะ หรือว่าน้ำเต้าหู้ค่ะ ที่คุณกินในตอนเช้าเนี่ยแหละค่ะ จะช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะ กระดูกค่ะ แล้วก็ชดเชยฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ช่วยในเรื่องของอาการวัยทองค่ะ แล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ป้องกันในโรคของหัวใจและหลอดเลือดค่ะสี่นะคะ Acerola Cherry ค่ะ ตัว Acerola Cherry นะคะ ให้วิตามินซีมากกว่าส้มนะคะ แล้วก็ผลไม้หลายๆชนิดค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ให้มากกว่าวิตามินซีสังเคราะห์ถึง สอง เท่าเลยทีเดียวค่ะ เวลาคุณทาน Acerola Cherry ไปนะคะ ก็จะทำให้ผิวของคุณนะคะดีขึ้นค่ะ ต่อต้านริ้วรอยนะคะ แล้วก็เป็นตัวตั้งต้นนะคะ ของการสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกายของเราด้วยค่ะ ก็จะทำให้คุณขาวนะคะ กระจ่างใสด้วย Acerola Cherry ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราด้วยค่ะ ทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญได้ดีขึ้นค่ะห้านะคะ องุ่นค่ะ สารสกัดจากองุ่นนะคะ จะสามารถรวมตัวได้ดีกับคอลลาเจนค่ะ ก็เลยจะทำให้ผิวหนังของเรานะคะ แข็งแรงค่ะ ไม่เหี่ยวย่นได้ง่ายนะคะ ผิวหน้าของเราก็จะดูอ่อนเยาว์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวเขาค่ะ จะสามารถผ่านเยื่อหุ้มสมองไปได้ค่ะ ก็เลยช่วยป้องกันในโรคของสมองเสื่อมด้วยค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ ตัวเขานะคะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเรียกว่าเยอะมากเลยค่ะ นั่นนะคะ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแก่ช้าลงค่ะ ผิวหน้าของเราก็จะดูอ่อนเยาว์และก็กระจ่างใสได้ด้วยค่ะสำหรับคนที่ยังไม่มีเวลาว่างนะคะ เหมือนกันกับปุ้ยค่ะ ขี้เกียจตอนเช้ามาหา โอ้โห อะไรเนี่ย ต้องห้าอย่างเลยเหรอ ฉันถึงจะกินแล้วได้ครบทุกอย่างค่ะ อยากจะกินง่ายๆค่ะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ ชงกินเลยหนึ่งซองค่ะ เนี่ยนะคะ ปุ้ยก็อยากจะขอแนะนำค่ะ ตัว ดี เท็น Plus ค่ะ ดี เท็น Plus นะคะ ถือว่าเป็น Hydrolyzed Fish Collagen หกพัน มิลลิกรัมค่ะ ต่อหนึ่งซองนะคะ ที่สำคัญค่ะ นอกจากจะเป็น Hydrolyzed Fish Collagen นะคะ หกพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซองแล้วค่ะ ข้างในนี้ค่ะ ยังมีสารสกัดอีก สี่ ชนิดอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Acerola Cherry นะคะ ทับทิมค่ะ สารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะ หรือว่าองุ่นค่ะ ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะ ในซองนี้ค่ะ ไม่ได้มีเพียงแต่ ห้า สารสกัดที่บอกไปนะคะ ยังแถมกลูตาไทโอนเข้ามาให้อีกด้วยค่ะ เรียกว่าไม่มีใครในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่รู้จักเจ้าแม่ความขาวก็คือกลูตาไทโอนนั่นเองนะคะ ตัวกลูตาไทโอนค่ะ ถือเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในร่างกายค่ะ ที่ช่วยนะคะ ยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุของฝ้ากระและก็จุดด่างดำนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาจะเปลี่ยนเม็ดเซลล์ผิวของเราค่ะ จากน้ำตาลดำนะคะ ให้กลายเป็นชมพูขาวด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจจะสั่งซื้อตัว ดี เท็น Plus นะคะ ตัวนี้ค่ะ ราคานะคะไม่แพงค่ะ ถูกมากค่ะ ในหนึ่งกล่องมี สิบห้า ซองนะคะ ก็สอบถามโปรโมชั่นได้ค่ะ ที่ ไลน์ Official นะคะ at sign นะคะ อย่าลืมใส่ at นะคะ Perfilight ค่ะ P E R นะคะ F E L I F E ค่ะนะคะ เข้าไปสอบถามโปรโมชั่นดีๆ ได้ที่นั่นเลยค่ะ ถ้าคุณชอบนะคะ คลิปที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพและความงามแบบนี้ในวัย สี่สิบ บวกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราที่ชอบความรู้แบบนี้ด้วยค่ะ เกิดมาชาติหน้านะคะ เราจะได้สวยนะคะ แล้วก็สุขภาพดีเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ